เฮ้ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับ Non Nori เองนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม อะไรวะ <laughs> Touch Monster for Kakao อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเออแบบว่า มันก็เป็นแบบว่ามันอัปเดตใหม่ไง มันก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นั่นก็คือ การเพิ่มขีดจำกัด monster ของเรานะฮะ มันก็จะมีตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นคลาว แวน่า เออ ตัวนี้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ที่เรียกว่านกทองกันเลยกัน <laughs> อันนี้ก็ฟรานซิส ความต่างก็คือรถหน้ารถหน้าจะกลมๆ มาออกเรียกนิดนึง อันนี้ก็ฟรานสวยนะ ชอบตรงถุงเท้านางอ่ะ เออ แล้วก็ตรงกระโปรง ต้อยหรือว่า เออ ต้อยหรือว่ามัชคีเทียนนั่นเองนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าหลังเพิ่มขีดจำกัดมาเนี่ย จะโจมตีสูงมาก สูงกว่าแบบว่า อืม ปรับแล้วมาโจมตีสูงกว่า แต่แป๊บนึงนะ โจมตีสูงมากแล้วก็ว่าเวลาเพิ่มขีดจำกัดมาปุ๊บ เป็นค่าโจมตีเพิ่มประมาณ น่าจะมากกว่าสองเท่านะ อันนี้ก็หมาป่า ไอตัวเมื่อกี้ก็อีฟ ชอบอีฟบ้างเนี้ยสยะยิ้มแบบน่ารักมาก <laughs> ก็เรน่า เรน่าหรือน้องหอกนั่นเอง แล้วก็เรน เรนนี่จะมาไวกว่าหมูนะ แล้วก็วันนี้มี เออต้อนรับ ต้อนรับปีใหม่เนาะก็แจกลิงนั่นเอง ลิงหรือว่าหงอคงกันแหละนะ ลิงเขียว นะ นี่ ตัวนี้ โอเคแล้วเพิ่มขีดจำกัด monster ยังไงอะเหรอ เราต้องมี monster ที่เลเวลที่สูงที่สุดนั่นก็คือสี่สิบ เลเวลสี่สิบนะฮะ ซึ่งการที่จะเพิ่มได้ก็คือต้องมีเออตัวซ้ำกันไม่อย่างน้อยสองตัว แล้วก็ แล้วก็เลือกตัวที่จะต้องต้องการเออเอาไปรวมร่างกันเป็นเลเวลสามสิบสองนะ ก็สมมุติ มีเออตัวนี้นะ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ โอเค ผีเขียวนี่ก็ ไอพวกผีน้อยเนี่ย ฮะ อยู่ไหนเนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังงงๆอยู่ โอเค อีพวกผี ผี ผีฟ้า ผีเขียว ผีแดง ผี ผีม่วง แล้วก็ผีเหลืองเนี่ย ก็มันสามารถ อ่า บอก ความสามารถของมัน ผีฟ้าก็สามารถเพิ่ม เพิ่มเลเวลของเอ่อตัวป้องกันได้นะ นั่นก็คือสาย สายป้องกันนั่นเอง ก็เป็นรูปโล่อะนะ อ่าง่ายเลย สีเขียวก็คือสาย สาย heal หรือสาย support นั่นแหละ แล้วก็สีแดงสายโจมตี สีม่วงสายไฮบริด แล้วก็สีเหลืองนี่สายอะไรก็ได้ ชาผนึกได้หมดนะ เอารวมกันได้หมดแหละ โอเค ซึ่ง รวม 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 รวมกันถึงสี่สิบ แล้วก็มาไอ้ตรงสีฟ้าข้างบนสุดนี้เลยนะ กดไปปุ๊บ อ่า แล้วเราจะเห็นได้ว่ามันจะให้ใช้ขนนกห้าร้อยชิ้น ก็ตอนนี้เรามีเจ็ดสิบสี่ชิ้นนะ โอเค ถ้ามีครบแล้วก็กดตึ๊กไปแล้วก็ นั่นแหละ ก็กลายเป็นร่างขีดจำกัดเลย อ่าฮะ แล้วพลังโจมตีก็ทวีคูณ สามารถไปลุยด่านยากๆ อย่างเช่น ด่านที่ ด่านที่เก่าเปลี่ยนเป็นใหม่ นั่นก็คือ ซึ่งอยากจะบอกว่าโคตรจะโหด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 จากจากแต่ก่อนเป็นด่านที่โคตรแบบว่า ว่า อืม สิบห้าวิก็ผ่านแล้วใช่ไหม เออ อะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ เกือบสิบนาทียังไปไม่รอดเลย <laughs> เออเนาะ โอเค เดี๋ยวพักคลิปสักครู่หนึ่งนะ ไปอันนั้นให้ยายก่อนนะ โอเค ก็กลับมากันต่อเลย ส่วนมากไอ้ด่านพวกนี้มันก็จะเล่นยาก ยาก ยากกว่าด่าน ด่านอื่นนะ แล้วไอ้ที่เปลี่ยนก็คือด่านไอ้พวกนี้สามารถเก็บเลเวลได้นะ เก็บเลเวลได้แบบ โอ้โห มหาศาล แล้วก็หอคอยก็ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอะไรนะ อันนี้ก็ ด่านประจำวัน ก็เหมือนเดิมอ่ะ ไม่เปลี่ยนอะไรมาก แล้วก็คนที่ไม่ได้ล็อกอิน เออ เกินสิบห้าวันก็จะมีอันนี้นะ ความช่วยเหลือจากฟรานซิสอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่ ที่ไม่ได้ลง ลงคลิปนี้บ่อยก็คือแบบว่าไม่ได้เล่นนานไง เออ แล้วก็แบบว่า ไม่รู้จะ จะทำอะไรดี หาไอเดียไม่ถูก นะ ก็ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ อันนี้ก็มาคลิปสั้นๆเนาะไม่ยาวมาก โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า บ๊ายบาย เย้